สวัสดีครับ คุณกำลังสัมภาษณ์ไปแล้วก็ล้มเหลวกับการสัมภาษณ์หรือเปล่า ก็คือมีการ reject หรือเปล่านะครับ ถ้าคุณกำลังล้มเหลวแล้วก็รู้สึกไม่ดีเนี่ย ก็คลิปนี้ก็สำหรับคุณนะครับ คืออย่างนี้ครับ ผมได้มีการไปอ่านโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับใน LinkedIn นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาแชร์โพสต์โพสต์นี้ให้ด้วยนะครับใน description ด้านล่างเผื่อใครอยากจะไปอ่านต่อ แต่ว่าโอเคก็คือเหมือนมีเรื่องก็คือว่ามีท่านท่านหนึ่งครับที่โพสต์เกี่ยวกับเรื่องว่าเออการถ้าเราล้มเหลวใน interview เนี่ยมันแปลว่าเราเออไม่ smart หรือเปล่านะครับนี่คือคำที่เขาใช้นะครับแล้วเขาก็จะเขียนบทความอะไรของเขาว่ามีทั้งหมดประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับหัวข้อด้วยกัน เดี๋ยววันนี้เราจะลงไปไปในห้าหัวข้อนี้ด้วยกันนะครับอ่าอย่างแรกเลยเนี่ยคือจะเป็นนะครับ คือเราผมจะตั้งใจมาจะตอบคำถามว่าถ้าเราล้มเหลว interview เนี่ยมันคือเราโง่หรือเปล่า มีห้าอย่างด้วยกันนะครับ ถ้า spoil ไวๆเลย get to the point เลยก็คือว่าไม่นะครับ ถ้าล้มเหลว interview ก็คือว่าไม่ได้แปลว่าโง่เสมอไปนะครับ หรือไม่ได้แปลว่าไม่ฉลาดเสมอไปยกเว้นเสียแต่เราแบบไม่ได้เตรียมตัวมาจริงๆนะครับในวันนั้น แต่โอเค สมมติว่าเราเป็นคนที่โอเค เราเตรียมตัวมาสัมภาษณ์นะครับ อย่างแรกเลยที่อาจจะไม่ได้นะครับ งานที่สมัครไปคือเรื่อง culture fit นะครับ ถามว่า culture fit เนี่ยคืออะไร คือ culture fit คือพอเราไปนั่งทำงานแล้วกับอพอ interviewer สัมภาษณ์คนที่จะมาเข้าทำงานใช่ไหมครับ เขาจะรู้สึกยังไงกับคนที่ทำงานด้วยกันนะแบบเขามองภาพในอนาคตทำงานด้วยกันแล้วแบบคล่องแคล่วด้วยกันแบบมีความ happy ด้วยกันได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือจะเป็นข้อที่หนึ่งนะครับบางที่เนี่ยมันเขาอาจจะต้องการคนที่คุยเก่งหน่อยนะครับ เนื่องจาก role เนี่ยมันอาจจะไปใกล้ฝั่ง customer facing มากขึ้นนะครับ หรือบางที่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบมีความคุยเก่งก็ได้เนื่องจากว่าเป็นทีมแบบหลังบ้านแบบสุดๆเลยอ่ะอันนี้ก็จะแล้วแต่ทีมใช่ไหมอย่างที่ผมบอก characteristic อ่าของของคนสองประเภทเนี่ยก็จะต่างกันใช่ไหมคือแบบถ้าคนมันที่คุยเก่งเกินอะไรเงี้ยทีมที่เป็นทีมหลังบ้านจ๋าๆก็อาจจะไม่ comfortable มากขนาดนั้นอะไรอย่างนี้แล้วแต่ว่าถ้าทีมที่เป็นทีมที่พูดเก่งหน่อยก็อาจจะไม่ comfortable มากถ้าสมมติว่าคนที่สัมภาษณ์เนี่ยไม่มีความแบบคุย ง่ายๆ หรือว่าคุยให้ทุกคนเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะเป็นเรื่อง culture fit นะครับ ว่าเราอยู่อยู่กับทีมนั้นได้หรือเปล่า นี่คืออย่างแรก อย่างที่สองนะครับ นี่คือตลกนิดนึงก็คือ over qualify หรือเปล่าคำว่า over qualify ตีเป็นความหมายนะครับ ก็คือว่าแปลว่าเรามีความเก่งเกิน job description นั้นที่สมัครมาหรือเปล่า ซึ่งอันเนี้ยอ่ามันฟังดูตลกนะ แต่มันเป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์นะครับ คือพอ พอมันมีงานงานงานหนึ่งมันเปิดให้คนสมัครใช่ไหมครับ คนที่เปิดรับงานเนี่ยเขาอาจจะมองหา junior หรือเปล่าใช่ปะเขาอาจจะมองหาแค่ junior หรือเปล่า เขาไม่ได้มองหา senior นี่ในในงานงานนั้น สมมติว่าให้ senior ไปอย่างเงี้ยเราก็จ่ายเงินเดือนไม่ถึงอยู่ดีอ่าเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคุณสมัครผิดอ่าคุณก็อาจจะไม่รู้นะนะที่สมัครแต่ว่าคุณอาจจะสมัครในผิดจังหวะหรือเปล่าที่อ่า experience คุณเนี่ยมันเยอะเกินไปสำหรับงานที่ที่จะสมัครอะไรอย่างนี้นะครับเขาอาจจะมองหาคนที่ junior กว่า ก็เป็นไปได้อ่าซึ่งอันเนี้ยก็ทั้งสองอย่างเนี่ยที่พูดมาก็ไม่ใช่ความผิดคุณเนาะเอออย่างที่สามนะครับคืออะไร internal organization change อันนี้ก็คือไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะครับ คือในข้างใน organization เนี่ยมันอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงทำให้อ่า role ที่เราสมัครไปเนี่ยมันไม่ได้ต้องการแล้วก็เป็นไปได้นะ อันนี้อันนี้ก็ possible เหมือนกัน อาจจะแบบมี sudden change กลางคันนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ค่อยได้เจอบ่อยขนาดนั้นในในชีวิตผมแล้วกันอ่าสองอันนี้ผมเจอบ่อยกว่า อันที่สี่นะครับ จะเป็นเรื่อง strong competitor in that domain แปลว่าอะไรนะครับ คือเนี้ยผมสรุปได้ว่า คือโอเค สมมติว่าผมมีเอ่อเพื่อนผมชื่อตีน้อยอ่าจากคลิปเก่าที่ทำแล้วก็ผมชื่อมิวใช่ปะมีสองคนเอ่อในคลิปตีน้อยอาจจะไม่เก่งเนาะแต่ว่าโอเค ตีน้อยเนี่ยครับเขาอาจจะเก่งนะแล้วผมก็อาจจะเก่งใช่ปะแต่ตีน้อยอ่ะอาจจะเก่งในเรื่องตัวอย่างเช่น computer vision อ่าแต่ผมอาจจะไม่เก่ง computer vision แล้วผมอาจจะเก่งในเรื่องอื่นๆ เช่น traditional machine learning อะไรเงี้ย และดันนะครับ ตอนที่เราไปสมัครเนี่ย role นั้นอ่ะมันมองหาคนที่ถนัด computer vision อ่ะก็แปลว่าเขาจะเลือกใครเขาก็จะเลือกคนที่ถนัดด้านนั้นใช่ไหมเพราะว่าแบบคือพอเป็นคนที่ทำงานจริงๆอะครับอยู่ฝั่งมุมมองนี่คือมุมมองคนทำงานนะเขาก็อยากจะหาคนที่แบบมี skill set ที่จะมาช่วยเขาในเวลานั้นๆได้ เช่นบางบางทีอะครับในข้างในเขาอาจจะเอ่อต้องการมีโปรเจกต์เกี่ยวกับ computer vision เยอะแยะเลย เป็นสาเหตุที่ทำให้เอ่อเขาเขาอยากจะจ้างคนแบบนั้นมากขึ้น ก็เป็นไปได้ คนในทีมเขาว่าอาจจะมีคนที่แบบเก่งด้าน traditional machine learning เนี่ยล้นทีมไปแล้วอยากจะหาคนที่มี skill set แตกแตกต่างออกไป แต่ก็ไม่ได้แปลว่าตีน้อยหรือผมอะใครจะเก่งกว่ากัน อ่า อันนี้ก็คือจะเป็นหนึ่งตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมว่าก็จริงเหมือนกัน ตัวอย่างที่ห้า นะครับ ก็ communication วันนั้นใช่ไหมอืม อ่าอันเนี้ยผมมองว่าเออมันก้ำกึ่งเป็นความผิดคุณด้วย แต่ว่าก็คืออ่าอย่างนี้นะครับ ข้อนี้มันกำลังจะสื่อว่าวันที่คุณเข้าไปสัมภาษณ์อ่ะคุณ มีความแบบ พูดไม่ออกไม่กล้าพูดแล้วก็ อ่าตื่นเต้นเกินเกินเหตุหรือเปล่าแบบ วันนั้นนะคุณอาจจะไม่ perform เพราะว่าคุณแบบ พูดไม่ออกอธิบายตัวเองไม่ไม่ได้เคลียร์เพราะว่า คุณตื่นเต้นเราทำให้คุณไม่ได้แบบโชว์ศักยภาพของคุณให้ได้มากที่สุด อะไรอย่างเงี้ยนะก็ก็ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งเนาะซึ่งผมว่ามองว่าข้อที่ ห้าเนี่ยก็ก้ำกึ่งเป็นอะไรที่เราฝึกได้เนาะแล้วก็เออจะเป็นความผิดคุณนิดนึงด้วยถ้าคุณไม่สามารถ express ตัวเองได้ในวันนั้นกันละกันนะครับ เพราะฉะนั้นโอเค อันนี้ก็คือจะเป็นข้อสรุปจากเอ่อ article ที่ผมไปอ่านมานะครับ คุณสามารถเข้าไปอ่าน article ได้ใน description ด้านล่าง อ่าแล้วก็ ข้อสรุปไวๆก็คือว่าโอเค ถ้าหากว่าคุณอ่ะคุณคุณก็ต้องเตรียมเตรียมการสัมภาษณ์มาให้ให้ถึงระดับหนึ่งใช่ปะคือด้านเทคนิค ก็คือแบบไม่ใช่ทิ้งไปเลยอ่ะแต่ว่าเออก็เตรียมมาให้อยู่ในขั้นที่มันโอเค แล้วก็พูดรู้เรื่องนะครับ เราไปสัมภาษณ์ แล้วถ้าสมมติคุณไม่ได้เนี่ย มันก็ค่อยแปลว่าคุณน่ะ ไม่ได้ไม่ได้โง่หรือไม่ได้ smart เนาะ อ่ามันมีสาเหตุอื่นๆที่จะทำให้คุณ fail interview อีกเยอะแยะเลย ถ้าหากว่าคุณพยายามดีที่สุดแล้ว แล้วคุณเอ่อ เอ่อเตรียมตัวพูดรู้เรื่องแล้วในวันนั้น เหตุผลอื่นๆที่คุณจะไม่ได้ก็คือจะเป็นที่ผมเห็นนะข้อพวกนี้นะครับ คือ culture fit qualify เกินไปหรือเปล่า มี change ภายใน organization แล้วก็คนที่แบบถนัดเฉพาะทางนั้นในวันณวันนั้นนะครับ จะเป็นข้อพวกนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ถ้าถ้าอยากให้ทำคลิปแบบไหนอีกก็บอกได้ในคอมเมนต์ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ